ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 82 82 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 39 39 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 239 239 รางวัลเลข 6 ตัว เลขที่ออก ได้แก่ 988 239 988 239 ผลการออกรางวัลหวยนามสัตว์ 4 ครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่ 1 หมายเลข 22 ครั้งที่ 2 หมายเลข 26 ครั้งที่ 3 หมายเลข 14 ครั้งที่ 4 หมายเลข 12 ผลการออกรางวัลสลากพัฒนา 5/45 5 ครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่ 1 หมายเลข 37 ครั้งที่ 2 หมายเลข 29 ครั้งที่ 3 หมายเลข 08 ครั้งที่ 4 หมายเลข 16 ครั้งที่ 5 หมายเลข 28 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ 28 สิงหาคม 2567 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ